ก่อน อ่าในชั่วโมงนี้นะครับเป็นวิชาประวัติศาสตร์เนาะเป็นการซูมนะครับก็เป็นเรื่องเนื้อหาต่อจากคราวที่แล้วก็คือเป็นเรื่องการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตเช็คชื่อก่อนเลยอ่ะ เลขที่หนึ่งเข้ามาแล้วหรือยังครับเลขที่หนึ่ง อ่ะเลขที่หนึ่งเข้ามาแล้วนะครับเลขที่สองครับ
มาค่ะ
โอเคครับเลขที่สามครับ อ่ะช่วยดูด้วยนะนักเรียนช่วยดูด้วยตาดีๆช่วยดูด้วย เลขที่สามเข้ามาแล้วหรือยัง ยังไม่เห็นเนาะ นะครับอ่ะเลขที่สี่เข้ามาแล้วหรือยังครับ
มาครับ
ครับผมอ่ะเลขที่ห้า
มาค่ะ มาค่ะ
ครับผมเลขที่หก
มาครับ
มาครับ
โอเคครับเลขที่เจ็ด เลขที่เจ็ดครับ อย่างนะ เลขที่แปด
มาครับ
โอเคครับเลขที่เก้า เลขที่เก้ายังไม่มาเนาะ เลขที่สิบ ยังไม่เห็นนะครับสิบเอ็ด
มาแล้วครับ
โอเคครับ สิบสอง
มาค่ะ
ครับผมสิบสาม
มาครับ
ครับสิบสี่ ยังนะสิบสี่ยังไม่เข้านะสิบห้าครับ สิบห้าก็ยังเงียบอยู่นะสิบหก เลขที่สิบหกครับ ยังนะ สิบเจ็ด เลขที่สิบเจ็ดก็ยังนะครับ เลขที่สิบแปดครับ สิบแปดด้วยสิบเก้า
มาครับ
โอเคครับอ่ายี่สิบ ยี่สิบยังนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็ยังนะยี่สิบสอง ยี่สิบสองครับขาดรับนิดนึงสติกเกอร์ก็ได้
ยี่สิบสองมาแล้วค่ะ
ครับเห็นเห็นอยู่เนาะเออเห็นเห็นอยู่แต่ว่าเขาไม่รู้ได้ยินครูไหมเลขที่ยี่สิบสองได้ยินครูไหมครับได้ยินแล้วขานรับด้วยสติกเกอร์ก็ได้ อ่าอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งยี่สิบสาม ยี่สิบสามยังไม่เข้านะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยังนะครับยี่สิบห้า
มาค่ะ
ครับผมโอเคยี่สิบหก ยังนะครับยี่สิบเจ็ด
มาค่ะ
ครับผมยี่สิบแปด ยังนะยี่สิบเก้า
มาครับ
โอเค ห้องเรามีกี่คนเนี่ยยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
ยี่สิบเก้าคนค่ะ
ยี่สิบเก้าคนเนาะโอเคโอ้โหหายไปเยอะเลย อ่าหายไปค่อนข้างเยอะนะมีแค่สิบห้าคนนะครับที่เข้าที่เหลือโอ
รู้สึกวิชาที่แล้วเหลือแค่มีแค่สิบเอ็ดคน
อยู่ครับอ่ายี่สิบสองบอกว่าอยู่ครับไมค์ค้างโอเคนะยี่สิบสองมานะเนาะโอเคครับอ่าเนี่ยก็คือถ้าไมค์นักเรียนเสียหรือว่านะครับไม่สามารถเปิดได้นักเรียนก็แจ้งเข้ามาในข้อความก็ได้เนาะหรือว่าส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ให้รู้ว่านักเรียนอยู่หน้าจอนะครับโอเคนะจะได้ไม่เช็คขาดเนาะโอเคอ่ะก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตสักสักประมาณสักสามสิบนาทีไม่เกินนั้นนะครับอธิบายในเรื่องของการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต share screen ไป เห็นไหมครับเห็นสัญญาณภาพไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเคนะครับเห็นนะครับอ่ะในเรื่องของการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในตอนต้นไปพอจะจำได้ไหมครับว่าการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้นเนี่ย มันมีรูปแบบยังไงบ้าง เออ
พ่อและลูกค่ะ
อ่าเป็นพ่อปกครองลูกอ่ามีแบบอื่นอีกไหม
ค่ะ การเกณฑ์ทหารนะคะ
อ่ามีการเกณฑ์ชายฉกรรจ์ใช่ไหมครับเวลามันเกิดศึกสงคราม
ระฆังร้องทุกข์
มีอะไรนะเมื่อกี้อะไรร้องทุกข์
ระฆังร้องทุกข์
อ่ากระดิ่งหรือว่าระฆังร้องทุกข์อ่ามีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม พ่อปกครองลูกเออ นะครับมีกระดิ่งกระดิ่งร้องทุกข์นะครับอ่ารูปแบบการปกครองในตอนต้นเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบที่ปกครองแบบง่ายๆครับ อ่าแบบง่ายๆเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นการกำลังสร้างอาณาจักรอยู่ซึ่งผู้คนนะครับยังไม่มากเท่าไหร่การปกครองแบบพ่อปกครองลูกเนี่ยจึงทำได้ง่าย ถามว่าถ้าสมัยนี้ทำแบบนั้นได้ไหม ไม่ได้เนาะ
จริงแล้ว
เออลองลองคิดดูสิเออจะวุ่นวายขนาดไหนนะขนาดขนาดคุณพ่อเรามีลูกสองสามคนเป็นไง <laughs> นะเออยัง <laughs> หรือว่าเราใครมีน้องสักสองคนอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าเออมันสนุกสนานน่าดูนะครับ <laughs> นะอ่าดังนั้นรูปแบบการปกครองอย่างนี้นะครับในสมัยตอนปลายเนี่ยจึง ไม่สามารถที่เอามาใช้ได้นะครับเขาเลยมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นอย่างไรเนาะอ่าในการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับ อ่าตอนต้นอันนี้เนาะก็แบ่งเราแบ่งศึกษาเป็นสองระยะนะครับอ่า ในการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะพศนะพศนะไม่ใช่คศนะ นะครับหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงสวรรคต สวรรคตคืออะไรอ่ะ สวรรคต
เสียชีวิตค่ะ
อ่าก็คือสิ้นพระชนม์นั่นเองนะครับสวรรคตในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับอาณาจักรสุโขทัยก็เริ่ม ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่มั่นคงละเริ่มระส่ำระสายแล้วนะครับเพราะว่า ถ้านักเรียนนะ สังเกตว่าการปกครองของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านทำท่านวางระบบไว้อย่างดีเลยนะครับพอหลังจากที่ท่านสวรรคตไปแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์องค์ต่อมาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะรักษาความมั่นคงไว้ได้นะครับเมืองหลายๆเมืองก็เริ่มแยกตัวนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาปกครองเนี่ยนะมันจะมีเจ้าบ้านใช่ไหมจำได้ไหมรูปแบบการปกครองตอนต้น จะมีเจ้าบ้านใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเรียกว่าขุนใช่ไหมเรียกว่าขุนเนาะเออเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ปกครองนะเจ้าเมืองที่ปกครองส่วนถ้าปกครองอาณาจักรใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าพ่อขุนก็คือใหญ่สุด
ค่ะ
นะครับดังนั้นเมื่อพ่อขุนเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับเรานะครับขุนนะครับเจ้าเมืองต่างๆก็เริ่มแยกตัวเป็นอิสระ นะแล้วก็การเมืองก็เริ่มมีปัญหานะครับมีเรื่องของการสืบราชสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเริ่มมีเริ่มมีปัญหานะครับแล้วก็เริ่มมีการสู้รบกันอะไรต่างๆนะ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกจึงเริ่มเสื่อมสลายลงไปคือไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับอันนี้คือในรูปแบบการปกครองอ่ะเมื่อ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ขึ้นครองราชย์นะครับ ทรงเห็นว่าไอ้ความมั่นคงภายในเนี่ย มันเริ่มมันเริ่มไม่มีความมั่นคงละ แล้วก็ในตอนนั้นน่ะกรุงศรีอยุธยาอ่ารู้จักไหมอาณาจักรถัดจากสุโขทัยใช่ไหมก็เป็นกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับในตอนนั้นน่ะนะ สุโขทัยยังไม่ล่มสลายนะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเริ่มขยายอำนาจละเริ่มแผ่ขยายอำนาจมาเรื่อยๆนะครับจนนะครับในที่สุดนะจะก็กลืนกลืนอาณาจักรสุโขทัยไปแต่ว่าในตอนนั้นน่ะนะ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเริ่มขยายอำนาจมานะครับทรงเห็นว่าเอ้ยเราต้องแก้ปัญหาก่อนเพราะว่าถ้าไม่แก้ปัญหาทางการเมืองเนี่ยนะ มันมีปัญหาแน่ๆจะใช้อำนาจอำนาจทางทหารอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะในสมัยนั้นน่ะในตอนของยุคสมัยพระองค์เนี่ยอำนาจทหารก็มีไม่มากด้วยเพราะว่าผู้คนไม่ได้เยอะมากมายถามว่าถ้าไปสู้กับ อยุธยาในตอนนั้นก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยนะครับใช้กุศโลบาย เออรู้ไหมกุศโลบายคืออะไรกุศโลบาย
ก็คือพวกกลอุบายค่ะ
หืมยังไงนะ กุศโลบายรู้ความหมายไหม ยกตัวอย่างได้ไหมอันไหนเรียกกุศโลบายบ้าง
แผน
เออ
แผนการเหรอคะ
เป็นเหมือนกับว่า เป็นการ ใช้นะครับปัญญาในการแก้ปัญหาเนาะอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเป็นคำเป็นคำพูดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้หลงเชื่อนะครับเหมือนนะเหมือนคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะเขาก็จะมีกุศโลบายใช่ไหมว่าเด็กๆใช่ไหมตอนคืนนะเคยไหมคุณพ่อคุณแม่คุณตายายเคยสอนไหมว่าเฮ้ยกลางคืนอ่ะอย่าไปเล่นซ่อนแอบนะเคยไหม เออเดี๋ยวผีมันจะจับไปซ่อนใช่ไหม
เมื่อเดี๋ยวผีปิดตา
เออเดี๋ยวผีปิดตาใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้ว ที่เขาห้ามเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องผีอะไรหรอก เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันอันตรายบางทีไปวิ่งเล่นไปชนหรือว่าไปตกน้ำตกอะไรเนี่ยมันก็อันตรายเขาก็เลยเอากุศโลบายตรงนี้เอาผีเนี่ยมาหลอกนะครับอ่าแต่ในการแก้ปัญหาของพระองค์เนี่ยพระองค์เนี่ยใช้กุศโลบายก็คือในเรื่องของศาสนาครับ อ่าทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ใช้หลักธรรมเนี่ย นะ ในการเป็นกุศโลบายทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเลื่อมใสศรัทธา นะพอคนเรามันเกิดความเลื่อมใสเกิดความเชื่อแล้วเนี่ย มันก็จะมีความสามัคคีกันเองนะครับอันนี้คือเป็นกุศโลบายที่ใช้แก้ปัญหานะครับ นะ แล้วก็หลักทศพิธราชธรรมก็ยังคงใช้อยู่ในการปกครองนะครับ จนกระทั่งสิ้นสุดสุโขทัยเลยก็ถือว่าเป็นหลักธรรมนะทางศาสนาที่นำมาใช้ในการปกครองด้วยนะ อ่ะมาดูรูปแบบการปกครอง การปกครองในสุโขทัยตอนปลายเนี่ย นะครับหลังจากที่พระองค์รามคำแหงพระองค์สวรรคตเนี่ยนะพระองค์เนี่ยมีอาณาเขตกว้างใหญ่มากๆจึงต้องมีการปกครองแบบกระจายอำนาจไปด้วย โดยแบ่ง หัวเมืองออกเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็กระจายอำนาจไปนะให้คนไปปกครองนะโดยหลักๆเลยมีด้วยกันอยู่สี่ชั้นนะครับอ่ะแต่ละชั้น มีการปกครองแบบไหนบ้างอ่ะดูดูนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะโทษที อ่านักเรียนดูภาพด้านล่างนะครับสุโขทัยอยู่ตรงกลางอันนี้เป็นเมืองหลวงนะนะเป็นราชธานีหลักเลยเป็นเมืองหลวงนะครับแล้วก็มีเมืองรอบๆนะครับเมืองรอบๆอ่ามีศรีสัชนาลัยมีสองแควนะครับมีสระหลวงอะไรต่างๆนะครับอ่าแล้วก็ถัดออกไป นะก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นออกไป นะครับอันนี้คือรูปแบบการปกครองซึ่ง เมืองหลวงหรือว่าตรงกลางที่เป็นราชธานีคืออะไรก็คือเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกครองเศรษฐกิจสังคมการเมืองศาสนาประเพณีอะไรทุกอย่างถือว่าเป็นศูนย์กลางเลยถ้าเทียบกับในสมัยปัจจุบัน นะครับ ราชธานีของประเทศไทย คืออะไรครับคือที่ไหน เออรู้เปล่าที่ไหน ถ้าปัจจุบันอ่ะ
กรุงเทพค่ะ
อ่าก็คือเมืองหลวงนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองคือเป็นศูนย์กลางนะครับนะในการปกครองหรือว่าศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆสังเกตได้ว่ากรุงเทพเป็นไงเจริญไหม นะความเจริญอยู่ที่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอ่าเพราะว่าเป็นเมืองหลวงอันนี้หลักการง่ายๆนะครับอ่า ถัดออกมาชั้นที่รองออกมาเขาเรียกว่าเมืองลูกหลวง อันแรกนะเป็นเมืองหลวงหรือว่าราชธานีนะถัดออกมาเป็นเมืองลูกหลวง หรือว่าเมืองหน้าด่าน นะครับเมืองหน้าด่านนะไม่ใช่หน้าด้านนะครับ <laughs> นะเมืองหน้าด่านนะครับอ่าหรือเรียกอย่างว่าหัวเมืองชั้นในนะครับซึ่งก็จะอยู่รอบๆเมืองหลวงรอบๆราชธานีสี่ทิศด้วยกันนะครับซึ่งระยะห่างที่เขาวัดเนี่ย มันก็คือระยะที่จากเมืองหลวงเนี่ยโดยมีระยะการเดินเท้าประมาณสองวัน ถามว่าสองวันไกลแค่ไหน นักเรียนเคยเดินเท้าเป็นวันไหม <laughs> นะสมัยนี้คง
ไม่เคยค่ะ
คงไม่มีใครเดินเนาะ เออลองลองลองคาดเดาได้ไหมลองคะเนได้ไหมว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ด้วยด้วยความเร็วที่เราเดินเนี่ยคิดว่าวันหนึ่งจะเดินได้ไกลประมาณเท่าไหร่
ไม่เกินหนึ่งกิโลอะค่ะ
ฮะหนึ่งกิโลต่อวันนึงเลยนะ
ไม่ถึงหนึ่งกิโล
แค่หนึ่งกิโลเอง
หนึ่งกิโลก็หนึ่งพันเมตรใช่ไหม
สามสิบห้ากิโลค่ะ
ใช่
บางคนบอกสามสิบห้า เออนะจริงๆแล้วนะครับในวันหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมนุษย์เดินเท้าเนี่ยคุณครูว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรงเนาะคุณครูว่าน่าจะได้ประมาณเกือบร้อยโลครับ ประมาณเกือบร้อยโลหรือไม่ก็เกินร้อยโลไปร้อยกิโลเมตรเออนะถือว่าระยะประมาณนี้นะครับประมาณร้อยโลประมาณนี้นะครับซึ่งเมืองลูกหลวงเนี่ยจะอยู่ห่างออกไปประมาณนี้คือเดินเท้าประมาณสองวันถึงนะครับอ่าซึ่งคำว่าเดินเท้าสองวันเนี่ยก็คือนับน่าจะนับตอนกลางวันอย่างเดียวนะเพราะว่ากลางคืนก็ไม่ได้เดินนะครับกลางคืนก็คือพักผ่อนอ่าแล้วการเดินเท้าสมัยก่อนเป็นไง มีถนนหนทางดีเหมือนสมัยนี้ไหม
ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่
ไม่มี
ทั้งหินทั้งโนทั้งดินทั้งนั่น
อ่าเดินผ่านป่าผ่านเขาไปอ่ะ แล้วไม่ใช่ว่าเดินไปชมนกชมไม้เหมือนเราเดินสวนสัตว์นะ โอ้โหเดินเดินไปดีไม่ดีเป็นอาหารของสัตว์อีกนะครับ <laughs> นะดังนั้นมีแต่ความอันตรายเนาะเมืองลูกหลวงนะครับก็คือเมืองที่อยู่รายรอบราชธานีนะครับเดินเท้าประมาณสองวันมีเมืองอะไรบ้างทางทิศเหนือเอาดูนะทิศเหนือนะ ทิศเหนือเนี่ยก็คือเมืองศรีสัชนาลัย นะในในในสมัยนู้นนะอยู่ทางทิศเหนือขึ้นไปทิศตะวันออกเมืองสองแควหรือว่าพิษณุโลก อ่า ทิศใต้เป็นเมืองสะหลงหรือว่าเมืองพิจิตรเก่า แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นเมืองนครชุมก็คือกำแพงเพชรนั่นเอง นะครับนะก็คือเป็นเมืองลูกหลวงเนาะอ่าเมืองเนี้ยความสำคัญคือรองจากเมืองหลวงเลยเมืองหลวงเนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ปกครองเอง ส่วนเมืองลูกหลวงที่อยู่รายรอบเนี่ย นะพระมหากษัตริย์จะส่ง เจ้านายหรือว่าเชื้อพระวงศ์ไป เออรู้จักเจ้านายไหมหรือเชื้อพระวงศ์รู้จักปะ
รู้จักค่ะ
เป็นใครอ่ะ
ที่เป็นเชื้อสาย
ค่ะ
พระองค์เหรอครับ
อ่าถูกต้องครับผมที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระมหากษัตริย์จะเป็นพี่ป้านะอาลูกหลานเหลนหลนอะไรก็ตามนะครับเราจะเรียกว่าเจ้านายหรือว่าเชื้อพระวงศ์นะสาเหตุที่ต้องส่งนะครับเชื้อพระวงศ์ไปปกครองเพราะอะไรรู้เปล่า ทำไมไม่ส่งขุนนางไปปกครองเมืองลูกหลวง
เพราะว่าเป็นคนที่ดูเชื่อถือได้ที่สุดแล้ว
อ่าเรื่องของความไว้ใจนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเนาะเรื่องของความไว้ใจนี่สำคัญมากๆนะครับเพราะศึกสงครามมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอด นะประมาทไม่ได้เลยดังนั้นจึงต้องส่งคนที่ไว้ใจได้นะครับไปปกครองก็ได้แก่เนี่ยแหละเจ้านายแล้วก็เชื้อพระวงศ์กระนั้นก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหลายๆ ครั้งเนาะบางครั้งเนาะญาติพี่น้องก็ทะเลาะกันเองก็มีนะครับอันนี้ก็เรื่องนะเป็นเรื่องภายในอ่ะเมืองหลวงนะอยู่ตรงกลางนะเมืองลูกหลวงก็อยู่รอบออกมาต่อไป เมืองพญามหานคร เมืองพระยามหานครเป็นหัวเมืองชั้นนอก เมื่อกี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นหัวเมืองชั้นในก็ได้ นะ เมืองพญานครนะครับก็คือเป็นหัวเมืองชั้นนอกห่างจากเมืองราชธานี นะครับออกไปมากกว่าเมืองลูกหลวง เมื่อกี้จำได้ไหมว่าเมืองลูกหลวงเนี่ยห่างจากราชธานีเดินเท้าประมาณสองวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แต่เมืองพญามหานครเนี่ยจะห่างออกไปอีกนะครับซึ่งพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงแต่งตั้งขุนนางครับ เออรู้จักขุนนางไหม
รู้จักค่ะ
เป็นใครขุนนางเป็นใคร
รู้จัก
เหมือนเป็นคนที่มีอำนาจรองลงมาจากพระมหากษัตริย์เหรอคะ
ลองลงมาจากเจ้านายอีกทีหนึ่งด้วยใช่ใช่ครับขุนนางก็คือคนที่
หัวหน้าทหารเหรอครับ
ที่ เป็นคนที่พระมหากษัตริย์หรือว่าเจ้านายเนี่ยไว้ใจ นะครับให้รับราชการให้ว่าราชการแทนนะครับนะอาจจะเป็นสามัญชนแล้วก็ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาเรียกว่าขุนนางบางคนบอกว่าเอ๊ะขุนนางนี่ต้องเป็นเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าผู้ชายเป็นขุนนายหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับมันเป็นมันเป็นคำเรียกนะครับนะไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าบอกว่าเอ้ยขุนนางต้องเป็นผู้หญิงแน่ไม่ใช่นะครับเออเหมือนกับว่ามันเป็นการ มันเป็นการปกครองที่เรา เราเราเหมือนกับว่าเราได้รับอิทธิพลจากจีนมาอีกทีหนึ่งเคยดูหนังจีนไหมยุคโบราณเห็นไหม ที่มีขุนนาง
เคยค่ะ
เออมีขันที เออเคยเห็นขันทีรู้จักขันทีบ้าง
รู้จักค่ะ
<laughs> ขันทีคือคือใคร
เหมือนเป็นพวกคนที่อยู่กับผู้หญิงอะค่ะ
คือ อ่าคือเป็นผู้ชายนี่แหละครับแล้วก็ ทำการเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ทำทำการตอนอ่าทำการตอนนะครับเออตอนให้เป็นให้เป็นผู้หญิงนะครับนะก็จะได้อยู่กับนะนางสนมได้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับนะอันนี้เมืองไทยเราก็ในสมัยก่อนนะครับอาณาจักรไทยเราก็
<laughs>
ใช้รูปแบบการปกครองคล้ายๆกันนะขุนนางมีขุนนางผู้ใหญ่นะหรือว่าผู้ที่เหมาะสมเนี่ยที่สามารถไว้วางใจได้แล้วก็เลือกให้ไปปกครองเมืองเหล่านี้ซึ่งจะอยู่ห่างไกลกับราชธานีออกไปอีกทีหนึ่งนะวิธีการปกครองนะครับก็เช่นเดียวกับหัวเมืองชั้นในนะครับ ก็คือมีผู้ที่เป็นผู้ปกครองเรียกว่าพระยามหานคร นะในในการปกครองนะอ่าก็จะมีที่ห่างออกไปนะก็จะมีเมืองพระบางนะครับหรือว่านครสวรรค์ก็จะห่างออกไปทีหนึ่งเมืองเชียงทองนะครับอยู่ในจังหวัดตากแล้วก็เมืองบางพานอยู่บริเวณกำแพงเพชรก็คือจะอยู่นอกอีกอีกชั้นหนึ่งออกไปไกลออกไปนะครับนะอันนี้ชั้นที่สามต่อไปชั้นที่สี่ ชั้นที่หนึ่งเป็นอะไรนะชั้นที่หนึ่ง อ่าทบทวน
ตอนที่หนึ่งเป็น
เป็นอะไร
เมืองหลวงค่ะ
อ่าเมืองหลวงหรือว่าราชธานีนะครับใครปกครองเมืองเมืองหลวงใครปกครอง
<laughs> พระมหากษัตริย์ค่ะ
อ่าพระมหากษัตริย์นะครับถัดออกมาจากเมืองหลวงหรือว่าราชธานีเป็นเมืองอะไร
เมืองในค่ะ
อ่าหัวเมืองชั้นในหรือว่าเมืองลูกหลวงใครปกครองครับ
อ่า
เชื้อพระวงศ์
อ่าเชื้อพระวงศ์เจ้านายเนาะถัดออกมาชั้นที่สาม เออชั้นที่สาม
หัวเมืองชั้นนอกค่ะ
เมืองชั้นนอก
อ่าเป็นหัวเมืองชั้นนอกใครปกครองอ่ะ
ขุนนางค่ะ
อ่าเราขุนนางนะครับที่พระมหากษัตริย์ไว้ใจขุนนางผู้ใหญ่นะครับนะให้มาปกครองนั่นเองอ่ะ
นาง
ล่อนอกนอกสุดรอบสุดเลยดูครับเมืองประเทศราช เมืองประเทศราช ใครรู้จักบ้างว่าเมืองประเทศราชคืออะไร
เมืองขึ้น
อ่าเก่งมากโอ้โหเยี่ยมมากเลยรู้จักเมืองขึ้นด้วยนะครับแล้วแล้วเมืองขึ้นคืออะไรอธิบายได้ไหม
เมืองที่ถูกปกครองโดยประเทศต่างๆใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นคือสมัยก่อนที่คุณครูเคยบอกว่า
คนที่แพ้สงคราม
อ่ามันจะมีการสู้รบใช่ไหมครับ เมืองไหนเวลาสู้รบแพ้ปุ๊บเนี่ยก็จะถูกตกเป็นเมืองขึ้น อ่าถ้าอยู่ห่างไกลออกไปเนี่ยจะเรียกว่าประเทศราชคือเป็นเมืองขึ้นครับ ในการปกครองนะครับรูปแบบนี้คืออยู่ชั้นนอกที่สุดเลยก็คือประเทศราชเนี่ยก็คือเมืองขึ้นเนี่ยก็คือเมืองที่อยู่นอกอาณาจักร เป็นเมืองที่ เป็นชาวเมืองหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับต่างภาษานะแต่ว่าเราชนะเราตีชนะเข้ามาหรือเขามาขอสวามิภักดิ์อย่างเงี้ย อ่าเหมือนกับว่าเฮ้ยเห็นอาณาจักรเรายิ่งใหญ่นะมาขอสวามิภักดิ์นะเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าประเทศสลาเมืองที่อยู่ห่างไกลซึ่งเมืองเนี้ยนะครับเมืองประเทศสลาเนี่ย นะครับ เขามีรูปแบบการปกครองที่เป็นของเขาเองคือก็ปล่อย นะครับเจ้าเมืองปล่อยอะไรของเขาให้เขาปกครองของเขาเองแต่แต่แต่นะครับจะต้องส่ง นะอย่างสมมติถ้าเกิดศึกสงครามต้องส่งกองทัพหรือว่าเสบียงอาหารมาช่วย หรือส่งเครื่องราชบรรณาการ เออรู้จักไหมเครื่องราชบรรณาการ
เครื่องนุ่งห่มประมาณนี้แล้วค่ะ
เออประมาณแบบเป็นของมีค่าอะไรเนี้ยเงินของกำนันที่ส่งมาให้ของขวัญปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะส่งมาให้ให้กับพระมหากษัตริย์เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีอะไรประมาณนี้นะครับมาส่งสวยส่งอะไรให้ประมาณนี้ซึ่งในสมัยนั้นนะครับเมืองที่เป็นประเทศสลานะครับทิศเหนือเนี่ยก็คือเมืองแพร่หรือว่าเมืองน่าน ทิศตะวันตกก็คือเมืองทวายและเมืองเมาะตะมะหงสาวดีนู่นเลยไกลๆออกไป ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็นะเมืองหลวงพระบางหรือเวียงจันทร์อะไรนะที่อยู่ไกลๆออกไปเลยอ่ะนะครับทิศใต้ก็เป็นเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเมืองมะละกาอะไรตรงนี้ยะโฮอะไรตรงนี้นะครับเป็นเมืองที่อยู่ไกลออกไปแต่พระมหากษัตริย์ไม่ได้ส่งใครไปปกครองนะปล่อยเขาปกครองเอง นะครับแต่ต้องส่งกองทัพส่งเสบียงอาหารมาช่วย นะครับอันนี้คือลักษณะรูปแบบการปกครองเนาะสี่ชั้นนะจำได้เนาะสี่ชั้นนะครับ อ่ะสรุป
จำได้ค่ะ
อ่ะสรุปเลยนะ การปกครองนะครับมี แบบการปกครองส่วนกลางนะครับก็คือเป็นการปกครองราชธานีเป็นศูนย์กลางการปกครองแล้วก็การปกครองส่วนภูมิภาคที่มันอยู่นอกออกไป ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทมีหัวเมืองชั้นในหรือว่าเมืองลูกหลวงเมืองหน้าด่านนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆเดินเท้าประมาณสองวันก็ถึงแล้วก็ห่างออกไปอีกคือหัวเมืองชั้นนอก นะครับเป็นเมืองพญามหานครนะส่งขุนนางไปดูแลแล้วก็ไกลสุดออกไปนะครับก็คือเมืองประเทศราชเมืองขึ้นเมืองที่อยู่ห่างไกลนะครับโอเคเนาะ อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยการปกครองตอนปลาย นะครับ มี ถามว่า ในตอนต้นกับตอนปลายเนี่ย มีรูปแบบการปกครองไหนที่เหมือนกันไหม เออ เหมือนกันอ่ะเหมือนตรงไหนตรงไหนที่
การเกณฑ์ทหารเหรอคะ
ตรงไหนที่เหมือนกันบ้าง
การเกณฑ์ทหารเหรอคะ
การเกณฑ์ทหาร ก็ยังคงมีอยู่ใช่ ประเทศสลาต้องส่งกองทัพมาช่วยอย่างเงี้ย ซึ่งเขาจะไปเกณฑ์มาหรือจะเอามาจากไหนก็ได้ เออในเรื่องของผู้ที่มีอำนาจสูงสุดก็ยังคงเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ลำดับลงมาเนาะตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบการปกครองตอนปลายก็ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดสี่หนึ่งไปจนถึงสิ้นสุดอาณาจักรเลยนะครับก็คือหนึ่งเก้าแปดหนึ่งหลังจากนี้สุโขทัยนะครับน่า สิ้นสุดหรือว่าเสื่อมอำนาจลง ก็ถูกรวมเข้ากับกรุงศรีอยุธยา อ่าซึ่งเราจะได้เรียนนะครับอ่ากรุงศรีอยุธยาในป ห้า เนาะโอเคนะอันนี้เป็นเรื่องการปกครองนะครับจำได้ไหม เอาการปกครองตอนปลาย
จำได้
รูปแบบเป็นยังไง มีสี่ชั้นใช่ไหมมีอะไรบ้าง
ค่ะ ชั้น เมือง
ในสุด ในสุดเป็นราชธานี ใช่ไหมเมืองหลวง
ค่ะ ค่ะ
ถัดออกมาเป็น
หัวเมืองชั้นในครับ
เมืองชั้นใน
อ่าหัวเมืองชั้นในหรือว่าเมืองลูกหลวงเมืองหน้าด่านอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถัดออกมาอีก
หัวเมืองชั้นนอก
ชั้นนอกนะหรือว่าเมืองพญามหานครนะให้ขุนนางไปปกครองแล้วก็สุดท้ายเมืองประเทศราชหรือว่าเมืองขึ้นโอเคนะ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมครับตรงนี้อธิบายแบบสั้นๆง่ายๆเนาะน่าจะพอเข้าใจ
ไม่มี
นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเป็นวิดีโอคลิปคุณครูอาจจะให้เป็นภาระงานเนาะอ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งอ่ะ มีเวลาให้นักเรียนนะครับเคลียร์ภาระงานวันนี้มีการบ้านเยอะไหม
เหลือคณิตอีกสองหน้าครับ
เหลือคณิตแล้วคนอื่นล่ะที่เงียบแปลว่าเสร็จ
เหลือคณิต
คณิต
หมดแล้ว <laughs> แปลว่าเสร็จหมดแล้วหรือ หรืออย่างไร
ยังค้างอยู่
ยังค้างอยู่โอเค
ในบางผล
อ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนะครับครูมีเวลาให้ไปเคลียร์งานแล้วกันอ่ะก่อนอื่นเลยขอเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ยังเข้ามาไม่ครบ อ่ะเลขที่สามเลขที่เจ็ดเลขที่เก้าเข้ามาแล้วหรือยังครับ สามเจ็ดเก้า ยังเงียบอยู่นะ สิบ สิบสี่ สิบห้า ก็ยังเงียบอยู่นะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
เลขที่สิบเจ็ดมาแล้วค่ะ
อ่าสิบเจ็ดมาแล้วโอเคนะครับสิบเจ็ดมาแล้วนะ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยังไม่เข้านะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสี่มาแล้วค่ะ
อ่ายี่สิบสี่เข้ามาแล้วโอเคครับอืมโอ้โหขาดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามคนฮะยี่สิบเก้ามาแล้วเหรอ
ยี่สิบเก้าอยู่ครับ
คุณครูคะยี่สิบเก้ามาแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้าอยู่นะโอเคอ่าขาดไปสิบสองคนสิบสองสิบสามคนสิบสองคนโอ้โห ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน นะ อ่าอาจจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันเนาะชั่วโมงหน้า วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิดีโอคลิปส่วนวิชาสังคมก็เป็นซูมนะครับ โอเคนะนะครับตามนั้นโอเคก็เหลือเวลาให้นักเรียนได้เคลียร์ภาระงานหรือว่าใครไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เดี๋ยวคุณครูอัพเข้าไปในกลุ่มเนาะโอเคนะนะครับสำหรับชั่วโมงนี้มีเพียงเท่านี้นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะนะครับตรงไหนพื้นที่มันเสี่ยงคนเยอะก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นห่วง
ค่ะ
โอเคเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม